ลูกอีขี้เสือกไอ้เหี้ย สองฟองของพ่อสองแม่นะพ่อแม่งตายไม่ใช่เหรอหรือจำผิด แล้วกูเตะปากแม่งเลย
มันต้อง มันต้องมาปลามันไหนดิ
ข้อหา
โคตรฮา
ข้อหาข้อหาข้อหา เป็นที่อะไรที่อะไร
ลูก
ลูก
มึงเองเปล่า
ดิ้นเฉย
เกม
นี่อย่างฮาเลย
เจ็บพ่อมันใช่มึง คนพ่อมันเคยนั่งนั่งควาย
ไม่โอนก่อนเหรอผมโอนก่อนนะพี่
ปืนเอาปืนไก่ลงอ่ะ
ไม่เห็นโหพี่ ก็รู้เลยว่าคนกันเองอ่ะ
ตู้เอาโรงพยาบาลกันดีกว่า ไปปะ เกิดแบบ ที่ทำปะ ตู้ ขอนะ
ทำไมอะพี่
เกือบยิงปากดานนั่นน่ะ
ตายสาม ของระเบิด
เอาไปเลยเอาไปเลยเก็บสวยไปเลย
เงียบดิเงียบดิ จะเก็บขึ้นไปให้มันอีกอันนึง ไอ้ตี โอ้ตาย กูเกิดกับพวก
ใจหรือเปล่าไอ้ควาย
กูเกิดกับพวกมันด้วย
ไหนเนี่ยผมมาแล้วเนี่ยไม่เห็นมีใครเลย
ทางบริเวณสองตัวราคาตัวนึงไหนนายยิงตัวหมดตัว
เดี๋ยวอยากตึงอยากเอาโคตรออฟก็อดออฟเยีย เอามาดักหน้าเนี่ย
กูมืด
ทางหลังบ้านตัว
ตายไหม ตายไหม หมดแล้วหมดแล้วเหลือเหลือเหลือตัวแล้วตัวเดียวเก็บยาก่อนไหน มันอยู่ไหนครับ โอ้ไม่ตายเหรอ นายนาย
มันจะยิงช่วยมันทำไมวะ
ก็แค่มาหมดเลย นายเก็บของหลังบ้านดีเลย
ยิงช่วยมันทำไม
หลังบ้านเข้าแล้ว
โอ้ลูกอีเวน
นายปืนพก เข้าแล้วปืนพก ตลกเลย เก็บของดิเลยเก็บของพี่ไปด้วย ตายเฮีย ตายมีโล่ไหมทิ้งโล่ไว้พี่เราไปเลย
โล่อะไรไม่มีเลย
งั้นดิไปเลยดิไปเลยมันมาละ มาเยอะด้วยมันมันอิ่มไหมอิ่มถ้าอิ่มรถก็ดิ
อิ่ม
เออดิไปเลย โอ้กูจะตายเฮีย
ช่วยจะยิงช่วยมันทำไมวะ
มันเหลือไม่กี่ตัวแล้วเฮ้ย
เยอะเกินใช่ปะ
เออ
ช่วยมันเพื่ออะไรวะ
จะเคลียร์แล้วเนี่ยมันเหลือแค่รถบ้านเนี่ย
เพื่อป่วยอะไรมัน
โอ้บ้านดำไอ้เหี้ยแคนมันไอ้สัส
กูช่วยกูเอาเองกูเอง สองตัวเลยตู้หายละ
บ้านดำมาเหรอ
เออ
เดี๋ยวไปช่วยเคาะเดี๋ยวไปช่วยเคาะชาร์จแม่งเลย
ตัวหนึ่ง อ่ะกูตัวหนึ่งน่ะแทน เอ อี ซี อะไรนี่ปะ
เออนั่นแหละแคนมันมึงมึงวิ่งมึงต้องวิ่งไปทิศกัน โอ้โห เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกู
กูยิงใครไม่ได้เลย ตายเลย
ช่วยเดี๋ยวกูช่วย
ไปของกูวะ
ตายหมด
เบื่อแล้วป่ะ
นี่มันท้อแท้ไปขนาดนั้นเลย
เฮ้ยเจ็ดกระบอกแล้วนะเว้ยเฮ้ยไม่ได้เข้าคลังกูเลยเจ็ดกระบอกแล้ว
ใช่ใช่
อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
ตายสองตายสองกูทำได้ไง เฮ้ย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  เฮ้ยกลับบ้านมัน
เจ็บมากไอ้เหี้ย
แต่ตอนนี้
ไปแล้ว
ตัวนึง
กูไม่กูไม่ไปแล้ว ไอ้คอสไอ้ชาร์จอ่ะ
โอ้บ้าน
เฮ้ยห้องกลางนะตู้ระวัง
เล่นในบ้านเล่นในบ้านเออ เล่นในบ้านเดี๋ยวกูเก็บยาไม่ได้ แคนดูให้กู
ระวังโรงพยาบาลนะ
ดูให้กูดูให้กูดูให้น้องกลางอ่ะ
ระวังทางโรงพยาบาลได้ไหม อ้อมหลัง
หน้าบ้านเข้าตัวนึงหน้าบ้านเข้าตัวนึงดูเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไปหลัง
โอ้โหตาย
ตาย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  ตายตาย
เอาไปหลังตายอุ้ย
ร้านจอดมีเอ้ยหลังโลหลังโล
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยกูอยู่บนราคากูอยู่บนราคา
เฮ้ย
ตายแน่
ตาย
เออเก็บดิสเลย
ตาย
แล้ว
มาดามีมาดามี
ดำตัวเต็มเลย
เจอยาจะหมดยาจะหมด
เฮ้ยเหี้ยมันเข้ากู
ไปทำทางนะ แล้ว กูดักมาทำให้
อุ้ยเชี่ยหมดหมดยาหมดยาหมดยาผมหมดยาผมหมด
กูดักมาทำให้
เจอกู เหี้ยของเยอะ
แต่ใครใครเก็บดิพี่
ไม่รู้แซว
แม่งมาละเหี้ย
เกิดสองนะมันเกิดสองนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าบ้านตัวนึงฮัลโหล
เอาพี่ตู้ยิงอ่ะ ยา
มาล็อก
หน้าบ้านคิด
ผมจะหมดหมด
มาล็อก
ไม่เหลือยา
สาวพี่จะตายสาว
อยู่ตู้เย็นห้องตู้เย็นพี่
แล้วหน้าบ้านใครยิงไม่เก็บ
เฮ้ยหน้า
ไปดูห้องดูห้องตู้เย็นคนหนึ่ง
หน้าบ้านสองตัวหน้าบ้านสองตัวฮัลโหลลงกูเนี่ย สามตัวเลยนะสามตัวสามตัวสามตัว
เออกูรู้แล้ว
ผมดูร้านจะ
มาดิจับมาดิเฮียมันเก็บปืนเฮีย
เฮียยาก็ไม่มี
มันมาแล้ว
มันเพิ่งเก็บปืนไก่ไหนเฮีย
ชิดแล้ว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 หน้าบ้าน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองตายสองตายสามตายสาม หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮียชุดเต็มกูอะไปไหนอะ
ไปเอานะ
อยู่หน้าบ้านไงศพมึงอ่ะ
ตรงเนี้ย บ้านไม่มีไอ้เฮีย
ตรงนี้ตรงนี้เอาไปไป
หน้าบ้านอ่ะใครเก็บไปอ่ะ
มันจะเก็บเมื่อกี้ ไม่ดีกระจอกเฮ้ยเฮ้ยอย่าดูเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่
แบนแบนแบนหัวแคน
ยาบ้านมียาปะ
ไม่ได้เก็บเลยตรงนั้น
กูไม่มีอะไรแล้ว
พี่ต้องดิสว่ะ
เฮ้ยแคนลงนะเนี่ย
ไปปะ
แคนลงแคนลง ไปเถอะไปเถอะ
ยา ไม่พอไม่พอเล่นเลย
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
เจอพีเจมกูรูดหัวไง
นั่งลบตรงนี้นะตรงตู้นี่เลย
หลังตู้อ่ะเออมึงมาติดเลย มันไม่รู้หรอกว่าเรามา
ดูดิดักละดักละ
มันรู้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 
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามา
ฟังกูฟังกูมานี่เลย
เฮ้ยหลังบ้านมา จะปีนไหม
มาทางหน้าบ้านแล้วไม่มันมาทางหน้าบ้านแล้ว วิชานะวิชาตัวนี้นะตามกูมา เก็บ ไป
ตายตายนะ
ขอยืมยาหน่อยนะเพื่อน
เอ้ยเอาเลยเลยเลย เอาหนึ่งแล้วเดี๋ยวตัวเดียวเอาให้ได้ดิเก็บ เอ็ม สี่ กูดิ ร้อย
หมดปะ
มันมีเพื่อน มันเกิดหลังผม
เคาะมัน
เริ่มอะไรนะ
เหยียดแม่ พีดีโคตร
ไอตัวเดิมอีกเนี่ย
เข้าบ้านไปแล้วหนึ่ง
เริ่มอะไรนะตั้ม
เซิร์ฟสามพี่ไอตัวเดิมอีกเนี่ยที่มันเก็บเราหมดเมื่อกี้
กูมืดกูมืด
พีดีเยอะมาก
เนี่ยเนี่ยพี่พี่ตรงต้นไม้มีตัวหนึ่งนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มีใครอยู่บ้าน
ในบ้านอยู่ไหนวะ
แค่สองตัวสองตัว
มีใครอยู่บ้านตู้เย็นปะ
พี่ตู้อยู่
ที่นี่หรือเปล่านะ
กูไปตู้รอแป๊บลงมาละ
ไอตัวเดิมอ่ะที่มันเล่นอันนั้นอ่ะเก็บเราสี่ห้าตัวเมื่อกี้
นายมันอยู่ไหนอีกตัวนึง
เจอกู
ฟ้ามันอยู่หน้ากู
รอรอรอเพื่อนกูเราเกิดไป
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้านสองตัว ไม่มีโล่ปิดจริงว่ะพี่
ตั้มเกิดตามหลังมึงตัวนึงนะ
เออไม่มีปืน
ขอบนบ้านนะ
เฮ้ยงัดกูแล้วฟ้า
ล็อกล็อกบนบ้านให้หน่อยได้ปะ
เฮ้ย
ตายหนึ่ง
หน้ามึง
หน้าบ้านหน้าบ้าน
กูมืด กูไม่มียากูตายแน่
ขอขออยู่ขออยู่ขออยู่ในบ้านอ่ะ
ตั้มตั้มตั้มรอยิงตั้มตั้มรอยิงตั้ม
โอ้โหมันโดดลงมา
ตายตาย
ตายแน่เฮ้ยตายหมด
ผมเกือบตายฟาร์ม
เออตามเก็บเลยเลย
อุ้ยเหี้ยอุ้ยชิบหายแล้ว
ตายหนึ่ง
ตะกาฟ้าไอ้เหี้ย ตะกาฟ้าตาย
ตายตายตายเฮ้ย
ให้ฟาร์มเก็บดีไปเลยให้ฟาร์มเก็บดีไปเลยตัวขวามีไหมตัวขวามีไหมตาม
มันจะเข้ามัน
ขวามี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 
โพสโพสโพสมันจะเข้าโพสพี่รอรอ
ไอ้ตายิงได้นี่หว่าไอ้เหี้ย
ขวาตายแล้ว
ยิงให้หน่อยดิข้างบนหน่อย
ไม่ทัน โหมันดันมาแล้วว่ะไอ้ตามมันดันมาแล้ว
พวกที่อิ่มมันเข้าไป
เฮีย
มันดันมาแล้วไอ้ตาล
ตู้เอาเอาเซตเต็มปะ
ไม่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 ดิไปเลยดิไปเลย
ฮะ
ดิไปเลยเก็บดิไปเลยนะมียาเหลืออะไร
กูดินะกูดินะ
เออน่ะเก็บยาไปด้วยไอ้ตาขวาเข้า โอ้กูตายแน่กูตายกูตายกูตาย
ขวาดิขวาดิ
ถอยมาถอยมาถอยมา
ไอโอไอโอเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้เมาส์กูก็เป็นอะไรอีกก็ไม่รู้โอ้ เหี้ยเอ้ยโคตรปัญญาอ่อน
ปล่อยนอนไม่ได้แล้ว โอ้ตายโอ้ตายโอ้ตาย โอ้กูตายว่ะตู้ไอ้เหี้ยตู้ขวาเข้าไอ้เหี้ยเอ้ย
เราไม่เราแค่สักสี่ห้าตัวสักที
ตัวตู้ ตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวตัวแล้ว
เพื่อนกูมาว่ะ สวย
เหี้ย
เพื่อนกูมาเลย
เหี้ย ตัวตบมือให้มึงทีเพื่อน ดูเก็บดิทำอะไรเก็บเก็บ
ขอบคุณนะครับที่เอาสกาฟ้ามาเสิร์ฟ
โหยเยี่ยมมาแล้ว
เก็บถึงที่เลยเหรอน้องๆหนู
อืม
ไม่โวยย้ายนะ
เฮ้ยช่วยคอยแน่
ได้ก่อนทีเดียว
โอ้โหไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อนนะ
เจ็บมาเจ็บมาเจ็บ
มันตายตัวนึงเฮ้ยเฮ้ยเจ็บตัวไหนนะ พ่อมึงบินลงมา
โดนนั่นน่ะ
เอากระสุนเลยนี่ หนึ่งพี่หนึ่งโรงพยาบาลสกา
กูไม่ยิงมันอยู่เทิง สุดดิ
เต้ไป
เฮ้ยใคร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 ไปอยู่โรงพยาบาลคนเดียวอ่ะ โถมดิโถมโรงพยาบาลดิเฮ้ยลูกแคน โถมแม่งเลย
มาเลย
เอาเดียวเดียว ตั้งโลกเสียคู่
พี่เต้ยน่าเจอ โหพี่เต้ยโคตรบื้อ ตายตายตายกูได้ชุดเต็มขอระเบิดกูได้กูได้โอ้โหกูแป้กูแป้กูแป้กูดิดกูดิด
แม่กูอิ่ม
ของฟรี
เฮ้ยพี่หนึ่งพี่หนึ่งดูของกูเอ้ากูแบน
ขอกอดตัว
เต้แบบกูตาย
ขอปืนสองกระบอกขอปืนสามกระบอก
เฮ้ยเฮ้ยเอา แม่ตายซะให้หมดเฮียแกต้องตีน
เฮ้ยชุดเต็มแปดห้า
เก็บมาให้กูเล่นเดี๋ยวนี้
อุ้ยอิ่มแป้อิ่มแป้ก็อิ่มแป้จ้า เฮ้ยพี่หนึ่งเขาเก็บทุกอย่างเลยว่ะเฮ้ยไอ้เฮียงงไม่หยุดของพี่เต้ยยังเก็บอ่ะกูงงว่ะ โดนชาร์จแล้วโดนชาร์จแล้วเฮ้ย คิดแล้วประจำตำแหน่งประจำตำแหน่ง
เหลือสิบแปดนะ
สี่ร้อยครับ
อ๋อ
มากูเหมา
โอ้โหกูสาดเนียนไอ้เหี้ย ให้ให้ฟาร์มให้ฟาร์มล็อกตัวปาดให้ฟาร์มล็อกตัวหน้าเข้าใจปะแล้วพวกเราอ่ะวิ่งขวาออกแล้วยิงตัวซ้ายหมดให้ฟาร์มล็อกตัวหน้าเนี่ยตัวหน้าเนี่ยเข้าใจไหม เอาไหม ไอ้ฟาร์มอยู่ไหนหนึ่ง สองสาม
ตายเลยตายเลย
ใครใครมาตั้งโล่ ตายหนึ่งตายหนึ่ง มันหมดแล้วมันหมดแล้วเดี๋ยวตัวไหนสุดรอรอรอ รอรออย่าให้กูตายอย่าให้กูตาย
ตั้ง
เฮ้ยข้างหลังเข้า
เตียง
ตาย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 
ตายตายตายเหลือตัวเดียวฟาร์ม
โอ้ยเหลือตัวเดียว
หมด กูเก็บดิสกูได้ชุดเต็มสิบเซตกูไปแล้วเจอกันนะน้องๆหัวแค่ก่อไปก่อน ไม่ออกครับกูเก็บ คิว
แต่โอ้ยคิดสตีพอร์ต
ผมระเบิดลงสามตัวครับ
โอ้โห
กูเก็บคิวใครตายก็ซวยไปแค่นั้นแหละ
มึงจะให้กูเจอนะของนั้นกูดูดหมดอ่ะ
เฮ้ยมันที่มาในโพสต์ พี่เต้ย
มึงดูเสียงไอ้หมาแก่
ไอ้เหี้ยเต้ยเก็บหมดเลยไอ้เหี้ยแก่ดิแม่งเหี้ยแม่
นี่กูจัดโอ้
ไอ้มึงดูแล้วพี่เต้ยเข้ามาได้ด้วยไงประเด็นไหนเหี้ยมึงมึงมึงไม่ต้องคิดเลย กูบอกว่ามันมีตัวขอบ ไอ้เซนไอ้เซนอยู่นี่ไว้เซนเดี๋ยวพี่ไปยิงให้
พี่พี่
เซนรอเซนรอดักตรงนั้นแหละมันมันเล่นไม่ได้หรอกถ้าพี่โดดยิง
เต็ม
ไอ้เซนไอ้เซนไอ้เซนตายเหรอ เซนยิงนะโพสให้หน่อย
ตัวนั้นพี่ไม่ได้
เชี่ยหลังเกิดด้วย
สวยสวยสวย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ได้ผมหมดอ่ะ
บังเต้ยกูตายเหรอ
เข้าหมดแล้ว
แล้ว
เฮ้ยแม็กกูหมด ตายหมดกูดิสแขนใหญ่ลง
แกเก็บดิได้หมด
ถึงเวลา ถึงเวลากูบ้างนะ
ใครใครเข้ามา
ไม่รู้อ่ะ
ใครเข้ามากูขอตัวไปก่อน
เฮ้ยเก็บชุดเต็มไม่เซตนึงเฮ้ย
ใครเข้ามาโอ้ใครตายอ่ะ
ใครผู้หญิงอ่ะเอ่อมีปืนเปล่าอ่ะ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลแล้วเอ้ยตำรวจ
อย่าลาก่อนกูบอกแล้วอย่าให้กูเฉิด
เปลี่ยนเซิร์ฟ
ตำรวจก็มี
พี่เตยตายกูบอกข้างในมีมันขอบมาไม่เชื่อกู โคตรบื้อ
User disconnected from your channel.
ตาหลังเข้าอีกเป็นสิบ
เฮ้ยพี่เต้ยหาเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้มันหนักอีกแล้ว เอ้ยเซิร์ฟนี้ก็ได้เออเนี่ยกูเจอชุดเต็มอยู่หน้ากูตัวเดียวด้วยเอาแม่งจริง
เจ็ดแปดยี่สิบเจ็ดคนยันแป้เหมือนเดิมเป๊ะ
โอ้แคนมันเกิดพร้อมเรา เตรียมตัวชนวัตถุเวท
ได้เครื่องเสียงอะ
ซ้อนอีกแล้วเหรอ
ผมยืนดินแล้วยืนดิน
ยัดแม่ยืนดิส
หัวแค่ตั้งอ่ะ
เต็มตายควายบื้อโง่
เต็มเลยต่อไปเลย
นี่เอาหัวแคนพี่เต้ยหัวแคนพี่เต้ย
โอ้เอ้ยเจ้า
ตายสอง
เช้า
เจ็บตายสาม ตายสามตายสามเลยไหมบ้านน้ำหน้ากู อะไรตาย
สิบเจ็ดใช่ไหม
เฮ้ยใครใครเกิดไอเนี่ยไอไม้จะตายแล้วน้อง
ตู้น้องตู้น้อง กันหนู
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
กูไม่มีแม็ก
เอาเซิร์ฟเดิม
เซิร์ฟเดิมดิ
ตายหนึ่ง
ที่ทำไมเรา
ไอไม้ตาย
ไปลงปืนแม่งอะไรเงี้ย ไปสั่นดีกว่า
หน้ากูหน้ากู หน้ากูอีกตัวนึง
แล้วกูอยู่ไหนกู
ตายเลยเต้ยสวย เจอกูได้ไฮไลท์มาต้องฟักเกอร์ด้วย
เล็งเล็งแปดห้าเล็งแปดห้า
กระเป๋ากูเต็มกระเป๋ากูเต็ม
แล้วลงไปกับซอยอีกตู้ส่ง
ล็อกล็อกให้หน่อยได้ไหมบ้านอ่ะ
ใครใครก็ได้เก็บสกาไปที่หน้าบ้านอ่ะกูไปแล้วไปแล้วนะเจอกันใหม่ หน้าบ้านสปริงล็อกให้หน่อย
มีมีบ้าง
ไม่มันหน้ามันไม่มี ล็อกแล้ว
ไปแล้วไปไปไปเก็บของเลยที่เหลือไปเก็บของเลย ล็อกหน้าโพสให้หน่อยอย่าเพิ่งหิวล็อกหน้าโพสให้หน่อยไปเก็บของอยู่หน้าโพสเนี่ย
จะตายนะตู้จะตายนะ
ไปไหนไปไหนไปไหนตู้เอ้ย
พี่ตู้ถอยมาได้ป่ะถอยมาแล้วตีได้ป่ะเราไม่อยากยิงมั่ว
เอาเดี๋ยวพี่ตีให้เดี๋ยวพี่ จะตายนะ
ที่ให้เกิดอ่ะ
จะตาย แค่จะตาย เอ้า โอ้ยเอ้ย
ไปข้างหน้าตรงติด
อันนี้ตายสกาได้ตาย สกาเฮ้ยแม็กหมดแม็กหมดแม็กหมดโอ้โหตายเฮียแม็กหมด เหลือสองตัวเอง